พี่ พี่อย่าต้องนวดซ้ำนะ วันนี้ขาพี่ตึงมากเลยนะ
ใช่
คือผมอยากให้พี่นวดอาทิตย์ละครั้งนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้พี่ฮิลัง จัดการ เพราะว่าพี่ไม่พี่ต้องนวดนะเพราะว่าผมเช็คระบบพี่แล้ว ถ้าพี่นวดแล้วมันจะช่วยระบบระบบไหลเวียน
อืมเพราะมันเพราะว่าขาผมตึง
นะครับ ใช่
ขาผมตึง
คือวันเนี้ย ผมนวดพี่ขาพี่หายบวมเลย พี่บอกว่านวดได้ไหมผมบอกได้เลยนะ
อืม
ต้องนวด ถ้าไม่นวดพี่จะพี่จะตึงมาก
อืม
ผมบอกไว้เลย
แล้วอีกอย่างขาบวมด้วย
ขาบวมมันเกิดจากอะไรรู้ไหม
ไต ขับน้ำออกไม่ได้
อืม พี่อ่ะพี่พี่อ่ะต้องนวดเท้า
อืม
คือผมต้องการให้ระบบพี่อ่ะไหลเวียน นะครับเพราะว่าพอนวดสักพักหนึ่งมันก็ดีขึ้น มันก็ดีขึ้นเลยนะพี่
อืมอืม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้พี่พี่ต้องดูแล พี่ชายพี่ฮิรันก็ให้ดูแลเรื่อง ค่านวดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่ฮิรันเอง ไม่เป็นไร นะ
อืม
พี่ไม่ พี่ต้องนวดนะครับเพราะว่ามันจะช่วยได้พี่
โอเค
พี่ไม่ต้องลงไปส่งหรอกเดี๋ยวผมลงไปได้อืม
ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววันหลังผมขึ้นมาได้พี่พี่ไม่ต้องไม่ต้องไปไปลงรับไม่ต้องรับหรอก
ไม่ไม่มันมันประตู
อ๋อ อ๋อมันต้องใช้การ์ดเหรอพี่ต่ออ๋อ
ไม่ใช่การ แต่ออกไปนี่ไม่เป็นไรกดปุ่มปุ๊บ
ค่ะ อ๋อขาอ่อนนี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อืม โอเคพี่นะ ดีใจที่ได้มานวดเพราะไม่ได้มานวดพี่ตั้งแต่พี่อ้วนอยู่อะนานแล้ว อ๋อ ช่วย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 กันพี่เดี๋ยว พี่นวดเหอะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่ฮิรันเอง ไม่อย่างนั้นโอ้ ขาพี่บวมบวมมากด้วยวันเนี้ย พอนวดแล้วพี่ดูเสบะหายยุบเลยอ่ะ อ๋อ